ดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า คลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วน จะเอา EP 2 เด้อจ้า EP 2 มื้อนี้เด้อจ้าเด้อ มาหาเห็ดในหยังเจ้า มาหาเห็ดกับตาเพ่ง อยู่สังขะเด้อจ้าเด้อ ยายสิเก็บเห็ดบัดนี้มา
สวัสดีครับ
จ้า มาเลยที่เท้า
มาแล้วพี่น้อง
จ้า นี่ ยายสิได้ EP 2 ยายสิใส่ในถุงเด้อจ้าเด้อนี่ อันนั้นยายหล่นกระต่ายเลยจ้า เดี๋ยวเด้อจ้า 3 กิโล 4 กิโลก็สู้เยี่ยม เห็ดผึ่งอีหยังนี่ ผึ่งแดง
ผึ่งแดงจ้า
ผึ่งอีหยังเขาว่า ผึ่งสาด แม่นบ่ มันจะเพ่ง มาอีกแล้วจ้า งามๆ
งามรุ่นดอก
ยายอาจพ้อเห็ดโพนหอม
เห็ดโพนพี่น้อง
เห็ดโพนพี่น้อง
เห็ดไข่ค่ะ
เห็ดไข่เขียว นี่แท้ๆเลยเห็ดโพนนี่อยู่ในฮิมทางเนาะ บ่ต้องเข้าไปใกล้ดอกเด้อจ้าเด้อ ของยายอาจ
อุ้ยหอม
หอมดี <laughs> เด้อจ้า ดอกหนึ่งเด้อจ้า เห็ดข้าวแป้งงามๆ เห็ดข้าวแป้งเด้อจ้า ดอกหนึ่งกำลังจุ่มๆงามๆ กินข้าวแล้วก็มาลุยต่อเด้อจ้า
ดอกหนึ่งพี่น้อง
ดอกหนึ่งอยู่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องนะ งาม
ๆ ดอกจูม
เห็ดข้าวแป้ง หรือเห็ดขาวดิน เฮ้ย ดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง งามๆ ป้อนมือมาเก็บเด้อ แกงแซ่บเด้พี่น้องเอ้ย ดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง จุ่มๆ แดงเด้อจ้าเด้อ
ดอกเดียว
เห็นดอกเดียวมันบอกเป็นหมู่เนาะเฒ่า
ปกติเอาเป็นหมู่เลย
ใหญ่ยางมาบักยางไกลๆ
น้ำหมากแดง
คลิปนี้คนมันหลายปูดเนาะเฒ่าเนาะ พอมันสิบ่ได้เนาะ
เออ คนแตกวุ่นๆพี่น้อง
แตกวุ่นๆเลย คนหลายแฮง ได้บ่ได้ก็เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อ มื้อนี้ คลิปนี้ ไอ้ยางจนว่าเมื่อยเอแหละยังบ่ทันพ้ออยู่ มาพ้อสองสามดอกเอง กำลังจุ่ม เห็ดข้าวแป้ง หรือเห็ดดิน นี่ งามๆอยู่ หาดอกหน่อยเนาะเฒ่า ดอยนาฮักเนาะ
เห็ดปะเลาะอยู่นี่
ดอกหนึ่งเด้อจ้าเด้อ เห็ดข้าวแป้งกำลังงาม จ้า เก็บมาเถอะ เก็บมา เออ นี่เจ้ามันเก็บไว้ดอกหนึ่ง นี่ดอกนี่ อุ้ย หลายดอกอยู่เจ้า
ได้ย่างเหยียบ
เออ นี่นี่เจ้านี่ เด้อจ้าเด้
ย่างเหยียบไปหมด
ยังวะ เออ เก็บ เก็บ พี่น้องเอ้ย เก็บเอาทีละเท่านี่
พี่น้อง
เออ มาเด้อตาเพ็ง มาเด้อ มาเก็บเห็ดขาวดิน เก็บเฒ่า ผู้ใดอื่นเฒ่า
เจ้าดิ
เออ เก็บ มีแต่ดอกน้อยๆ งามๆ เนาะ
เขา
เอ้า มีแน่อยู่เนาะ โอ้ พออยู่เด้อจ้าเด้อ เก็บรัวๆ ไปเลย ดูจ้า ดอกงามๆ จู้มัน นี่ดอกหนึ่งเด้อจ้าเด้อ เออ <laughs> ยายเหยียบ มุนหมด
สองดอก
หมานหมาน เออ นี่นี่ เก็บ เก็บ มาเด้อพี่น้อง ป้อนมือมาเก็บด้วยกันเด้อพี่น้อง หนึ่งเด้อจ้า เห็ดขาวดินอีกแล้วจ้า จ้า ฮะ พูนตาทอง เก็บอยู่ทางพูน
ดอกนี่เนาะ
เออ
ดอก
เออ เก็บรัวๆ ไปเลย อย่าไปหีจากเด้อตาเพ็ง รอแน่เด้อตาเพ็ง นี่เท่านี้ มา มา มา
ตายวะ
เออ
ดอกนึงพี่น้อง
ดอกหนึ่งเด้อจ้า เห็ดขาวดินนี่ยายเก็บป้องไว้นี่เจ้า นี่ตัวนี้เก็บอีกแล้ว
อ่ะ ขอน
นี่ เห็นบ่จ้า เห็นบ่ ไผยายบ่เห็น นี่ดิ เห็นแล้ว ยายเก็บให้ตาทองก่อน กำลังแข็งๆ เด้อจ้าเด้อ
ดอกนึงพี่น้อง ยายหมุนกล้องนำบ่ทันดอกพี่น้อง มัน
เออ ลายตาเด้อพี่น้อง
เนาะ ถือฟ้าเด้อพี่น้อง
ลายตาก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ
นี่นะ
เออ เออ นั่นงามๆ นะ นี่
ขาวดินพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง มานี่เท่านี้ นี่ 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 เออ เล่มเอา นี่จ้า
โอ้
ยายเคลียร์ออก มันอยู่ใต้อันนี้เด้อจ้าเด้อ นี่สองดอกงาม
ๆ นี่ดอกนึงพี่น้อง
เออ อู้ เป็นหมู่ๆ เด้อจ้าเด้อ นี่มันออกเป็นหมู่แม่จ้าแม่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ตาทองเก็บอยู่ทางพุ้น
เด้อพี่น้อง
เออ เออ
เด้อพี่น้อง
เออ
โอ้ย
เห็นตาทองเก็บบ่พี่น้อง
เก็บเร็วกว่า
เออ เจอ เจอ เจอ
เห็นบ่ นั่นตัวแต่ให้ตาทองเก็บเร็วนะ
นี่ เอ้า เก็บเลยเฒ่า
พี่น้อง
เออ พุ้นเฒ่า เออ นั่น นั่นเด้ เออ นั่น เห็นบ่พี่น้อง เอ้า
เต็มมือ
เออ ให้กระตา
พูนทางหลัง
เดี๋ยวข่อยยกกระตาให้กะซั่น กำ พ้อแน่อยู่ มาเด้อพี่น้อง มาเก็บนำกันเด้อ โอ้ย อยู่แล้วสองดอกเด้อจ้านี่ ดอกงามๆ เออ นี่ มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บเห็ด
เห็ดกระแป้ง
เพิ่นเดินหา จ้า พุ่น ดอกหนึ่ง บังตาทอง <laughs> อู้ ดอกใหญ่ดอกงามเนาะ ดอกหนึ่งอีกจ้า
บ่ได้เคลียร์
เออ เอานี่เข้านี่
แนมเห็นก็เอาตัวใดก็เอา
เออ แนมเห็นค่อยเอา คนเจ้าดอกใหญ่ๆ งามๆ
เห็นอยู่ดอกนะ
ไหน
นี่แหละ
เออ เออ นี่ เออ มาเด้อ มาเด้อ ข่อยยังเก็บอยู่ ดอกงามๆ กิน นี่ ดอกจูมมันกำลังงาม เออ จ้า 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 เออ จ้า แต่เพาะทอง เออ นี่อีกเด้อจ้าเด้อ เด้อจ้า โอ้ย ดอกงามเด้อพี่น้องนี่ โอ้ ทับ โอ้ย ยายปงลงหักไปลง นี่ สองดอกหนึ่งดอกงาม
ๆ เอาหมดเลยวะ
คือบางหนึ่งกี่เท่า
บ่ทันเห็น
เออ
เห็ดเผิ้งแดงพี่น้อง
โอ้ ตาทอง พ้อเห็ดเผิ้งงามๆ เลยจ้าเด้อนี่ เผิ้งแดงเด้อจ้า
เออ จะเหลือเขาบ่
เออ หมานหมาน หวานดอกหนึ่งเด้อจ้านี่
สามดอก
สามดอกเด้อเฒ่า บ่แม่น
เห็นบ่พี่น้อง
ขอยว่าคนสิถ่ายหยังเขาเอิ้นน่ะ
นี่ ภาพนี้
หาเห็ดเผิ้งจังได
นั่น
เออ เผิ้งเขากำ หมานหมาน
ต่ำกว่าเจ็ด
หาเบิ่ง หามีหมู่
แนม
มีคนกินอยู่เด้อจ้า นี่เขาเอิ้นเห็ดขี้ตะโลยเด้อจ้า แต่ยายบ่เคยกิน ยายบ่เอาไปดอกเด้อจ้า ยายสิเอาไว้ให้เป็นเชื้อให้หมู่เพิ่น หมู่เพิ่นฮู้กิน เอา เห็ดหวาน ข่อยว่าแต่เห็ดหยัง ข่อยเคลียร์ปะลองงองเลยพี่น้อง ดอกงามๆ ย่างมา พาย่างมา เราก็เห็นเห็ดละโงก
เห็ดละโงกเหลืองจ้า
จ้า
เห็ดละโงกเหลือง ดอกงามๆ
โอ้ นี่นะ เจ้าหาได้ใหม่ โอ้ โอ้ย เรามันอีหลี เราหาได้ใหม่ เกือบเต็มกะต่าเลยว่ะ พากันย่างไปหารถเด้อจ้า บัดนี้ บ่ <laughs> จักสิไปสรุปอยู่ในรถ สิมีคนได้หลายได้หมานบ่เด้อจ้าเด้อ คลิปหลังนี่เด้อจ้า เออ แม่นติ <laughs> มาหาเห็ดอิหยังเขาเอิ้น เออ มาหาอยู่สังขะ เออ มาหาอยู่สังขะเด้อจ้า หาอยู่สังขะ เออ มาฮอดรถแล้วเด้อจ้า เด้อจ้าเด้อ ยายมาฮอดรถแล้วเด้อจ้านี่ โตนี้ EP 1 ของยาย แต่กะต่าหน่อยหนึ่งเด้อจ้า นี่โตนี้ EP 2 เด้อจ้าเด้อ นี่ของยาย EP 2 EP 2 ในอิหยัง อำเภอสังขะ เด้อ บ้านคะนาเด้อจ้า นี่ EP 2 นี่เด้อจ้า ยายสิไปเฮือนแล้วเด้อจ้า คันชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า รักนะทุกๆคน สวัสดีจ้า
ไปติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง
เด้อจ้าเด้อ ของตาทองเด้อจ้า